สวัสดีครับ วันนี้พ่อแกได้ คุยกับคุณเจมส์ทนาย เขาบอกว่าวันนี้ต้องจ่ายเงินสามแสนให้กับศาล ศาลไม่รับคำอุทธรณ์ เราไม่รู้ทำอะไรแล้ว
พวกมึงพอใจยัง กูไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วไอ้สัตว์ ตึกนี้กูก็ต้องออกแล้ว บ้านกูก็ไม่เหลือแล้ว เป็นเหี้ยอะไรกันวะ ให้กูอยู่ดีไม่ได้หรือไง พอใจป่ะ เงินจะแดกยังไม่มีเลยพวกเหี้ย หลอกได้หลอกไปสัตว์ มึงหลอกได้ไม่หมดหรอก มึงจำไว้นะ วันนี้กูตกอับอะชาติหน้ามึงจะยิ่งกว่าพวกกู พวกกูอยู่ดีของพวกกูเอง มึงอยากแดกเหี้ยอะไรพวกกูให้แดก อยากได้เหี้ยอะไรก็ได้ได้ อยู่ดีไม่ชอบเหรอวะ มาหลอกพ่อกูอะ แล้วเป็นไง นอนอยู่ดีเหี้ยโทรมา มันต้องจ่ายนะสามแสนอะ แม้คดีก็จบแค่นี้แหละ คือมึงพูดง่ายเนาะ แม่งไม่ใช่บ้านมึงนี่ ถามว่ามันมีทางออกอะไรป่ะ มึงบอกว่าทางออกคือเงิน อีเหี้ย อีเหี้ยใจพวกมึงทำด้วยอะไรวะ เออ พวกกูต่างชาติ แต่ใจกูอ่ะก็ไทยนะเว้ย กูเรียนอยู่นี่ กูมีเพื่อนอยู่นี่ กูมีคนรักอยู่นี่ มึงพอใจปะล่ะ หรือต้องเห็นพวกกูจนตกอับขอทานแบมือขอตังค์พวกมึงอยู่ข้างถนนใช่ปะวะ กูบอกเลย กูเสียใจเหี้ยรักเมืองไทยซะเปล่า กูไม่ได้รวมทุกคนนะเว้ย แต่เหี้ยถึงพวกกูจะต่างชาติอ่ะ พวกกูก็แดกข้าวเมืองไทยนะเว้ย พวกกูไม่ได้กระแดกกินขนมปังทุกวัน เสื้อผ้ากูก็ใช้มือสองของเมืองไทยนะเว้ย เนี่ยตัดผมกูก็ตัดร้านเมืองไทย กูภูมิใจด้วยซ้ำฝีมือเขาอะ การเจาะการอะไรเขากูก็เฮ้ยเหี้ยกูภูมิใจอะ นี่กูบอกเพื่อนกูบอกพี่น้องกูที่นู่นนะเว้ยว่ากูไม่อยากกลับอะ กูอยากอยู่นี่ ถึงกูจะเจ็บเพราะเมืองไทยมาเยอะนะเว้ย แต่กูก็ไม่เคยว่าไม่รักนะเว้ย มึงโอเคกันยัง ไอ้เหี้ยวันนี้กูไม่ได้ตั้งใจมาพูดไม่พอนะเว้ย แต่มึงเข้าใจกูปะ เหี้ยแม่ บ้านกูอ่ะ กูอยู่มาตั้งแต่เด็กเลยนะเว้ย มึงจะเอาไปจากกูจริงๆเหรอ มึงจะให้พวกทุจริตมาอยู่บ้านกูเหรอ บ้านกูอยู่ตั้งแต่เด็กๆเลยนะเว้ย กูอยู่ตั้งแต่กูพูดไทยไม่ได้มึง จนตอนเนี้ยกูทำได้ทุกอย่างแล้วอะ กูอยู่ กูอยู่ตั้งแต่ครอบครัวกูมีความสุขตั้งแต่กูเดินไม่ได้อะ จนตอนนี้กูเดินได้แล้วกูพูดได้แล้ว กูเขียนได้อ่านได้ด้วย แต่กูต้องมาสูญเสียมันไปอะ ห้องนอนของกูอะที่กูเคยนอนอะ ที่กูเคยนอนมาสิบกว่าปีอะ ตอนนี้กูไม่รู้ว่ากูต้องให้ใครไปนอนอะ ไอ้เหี้ยมึงเข้าใจป่ะคนทุจริตพวกกูอะ พวกกูต้องชนะไม่ใช่เหรอวะ ทำไมต้องแลกด้วยเงินด้วยวะ เฮ้ยที่ทำคลิปเนี่ยไม่ได้อยากดังหรือว่าอยากได้ตังค์อะไรนะเว้ย คืออยากให้รู้เว้ย คือบ้านกูอะ ไอ้เหี้ยช่วยพวกกูนะเหอะกูไม่เหลืออะไรแล้วจริง ฝากคลิปนี้ไว้นะเว้ย มันคือบ้านกู